โอ้ย โอ้ยทำไมน้องเป็นแบบนี้ วะ มันก็ได้จับกันละ มันก็ได้ว้ายกังเงิน ไม่เป็นไรป้าไป ขึ้นบันไดตรงนั้น ทำไมมันตัวใหญ่แบบนี้ ว้า โอ๊ย เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ มันอะไรก็อีกแล้ว มันไม่ได้ แบบนี้ ไป โอ้ย
ไม่ต้องกินไหวไปได้ปะ เอาเอาเอาแปร ความ
นะคะไปไม่ได้ ไม่ต้องใช้มือตอบที่นาทีได้ พออัดคลิปยังอ่ะ อัดคลิปยัง
ซื้อเขาเลย
บูด
ไม่ใช่
เออไปขี้
ราคาประเภทราคาถูก นี่เซ็นรถอันนั้นหรอ
โอ้ยล่น พอไปขี้
นี่ที่แบบนี้เล็กไว้
ไปขี้
ฮะ
ไปขี้
รอยกาที่ว่าบ้าเออเดี๋ยวจี้จี้
ไปเอาใส่กางเกงเลยโอ้ย เมื่อกี้มันจะ นุ่น
ไม่ได้เป็นแล้วนะ เอา เอา วันนี้จบเว้ยแต่ว่าได้รู้ไม่เคยกินนะ มามาถ้าว่าเราจบ เด็กจะไม่กิน นะว่ากินเด้อ
โอ้ได้กินแต่รอยเม็ดมั้ง เลย
เดี๋ยวว่าไม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยังไม่ดี เดี๋ยวเธอไม่ลั่นกับเดียว
มันต้องสุ่มลูก
เด็กเจ็ดหลังล่างนี่เดี๋ยวไม่กิน
แมว
รู้จักอะไรเด็กก็ไม่
เอาแมวเอาเอาแมวเอาแมว เอาแมว เอาแมว เอ้ยอย่า
อย่าอย่าไป
โอเค โอ้ยกระเพื่อม ต้องสุ่มโอ้ย ตา นั่นโอ้ย
มีแต่คนมาด้วยพี่
อืม อืม จะได้จะได้
เองยังไหม
ไม่เกี่ยวป้าไป
นานต้องยุ่งนะ
ว่าละกันจังนะ อืม จะจะได้
ไม่อยาก
อ๋อ
คนละมือคนละมือมันละ
วับ วับ วับ
มันเป็นแค่มัน
อ่า ตามมา
ไปตอนก่อนนะ
จะเปิดไอ้พี่จะเปิดเพลงนะ
ได้ไหมอ่ะ
อีเปิดแมวแมวไม่อ่ะ พี่กินดูกัน
ตายมันน่า อืม
เสร็จแล้ว ดู ดู ตุ้ม มาเขือมแทน นี่คือเกมอะไรวะ เกมอะไรกันวะ เกมอะไรวะ น่าจะจัดฟ้าเว้ย น่าจะจัดฟ้า น่าจะจัดฟ้าเว้ย น่าจะจัดฟ้าเว้ย หืม เอาเลย
มันเกลียง
พี่เจอรองเท้าเวียนจริง
เรื่องวะ
นานามคนตาสวยจัง
ทางโต๊ะเอาไปตั้ง
นานามคนตาสวยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
นานาเออนาเออแม่ป้าว่ามันนานามันลิเก
ใส่ตัวให้เมื่อกูว่ามันเลยเก๊เจ๊ว่ามันเงี้ยว
ไปตอนสีดานเลย
ตีกันดีไหม
หลักขา
อ่ะน้องหยิบอันนั้นไปเดี๋ยว นี่เก็บก่อนอ่ะ
อันนี้อันนี้เอาผ้าให้ลูกกัน
นี่กินไหม แต่บู
มีเนื้อ
นี่
มีความจำเป็นถึงนี่แหละกู
ไม่ทำเดี๋ยวแม่ทำบนนี้แหละเดี๋ยวแม่นั่นนะ
น่าจะจัดฟ้า น่าจะฟ้า
ไม่ต้องเอาไปตั้งนู้น
เสียบตรงนั้นเด้อ
เก็บละ น่าเกิดนะ น่าจะตั้งตะลังตั้งแต่งตั้งแต่งตั้งตะลังอุ๊ยอุ๊ย ฉันเก็บแล้วอะ ชอบส่งไปเลยจ้ะเขาชอบส่งพอดี โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ เอาละฉันเจ็บ
อะไรอันนี้
นี่แหละที่ฉัน
เดี๋ยวนะ
เรียกว่าพนักงานเสริมสวยเสริมสวย ว้ายเจ็บแล้ว
เราไปทางเดียวพี่เห็นไหม
น่าจะจัดฟ้าเว้ย น่าจะจัดฟ้าเว้ย
อะไรนะไปรีโนเวทโรงแรมเดี๋ยวนั่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นแน่ที่ตัวยางบอกว่าที่ฉันรู้
น่าจะจัดฟ้าเว้ย
สี่ย้อย
น่าจะจัดฟ้าเว้ย บูมบูมตามมากล้อง ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอา เอาไปเก็บ
ไอ้ตุ่งดาลูกนะ
นี่ไอ้นั่นนี่เบอร์ ไอ้เออไม่ใช่ไม่ใช่จีเป็นเบอร์ในจีเป็นนั่น ไอ้บุฟเฟ่เก่งบุฟเฟ่
มันล็อก
ได้กิน ว่ามีไม่ไม่โอ้
ไม่โก้กะลุยกี่มิน
มีอยู่ จริงเหรอ
เออ
เอาแว่นไปดิ
ไม่ได้เติมเออไม่ไม่รู้ไปไม่โก้
อืม เดี๋ยวอะไรวะ มันไปไม่ได้แทน
กะลุยกี่มินไม่โก้ช่วยได้
อะไรวะ อืม อืมจัดฟ้าวะ น่าจัดฟ้าวะ
ไอ้เอ้ยอ่ะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
พอแล้ว
ไม่
พอแล้ว พ่อบอกลูกพ่อบอกลูก พอแล้ว
ปากินลาบทวดกินเดียนไปเลย เมื่อวันกินเดียนนะ
อันนี้นะไม่กลัว
ส่งรถส่งรถมาตื่น
วันนี้ป้มด้วย
แต่อันนี้น้ำทอดแล้ว
อ๋อน้ำก็แล้ว อ่าตึ้งปุ๊บปุ๊บเลย เจ็บมากๆ
ไม่เจ็บ โอ้ยเอ๊ะ ยิงมันยิงมันยิงมัน เรียบแล้ว ไปล่วงมัน มันก็จังไป No, no, no.
อย่ายุ่ง
ว้าย ว้าว อืม พี่กระ พี่กระดูก
ไม่มุดไม่มุดน้องไม่มุด
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ ไม่มีหรือมั้ง
ไอ้รถนี่นะไม่มีที่จอดนะ อืม
เบรกไปน้องเบรกไป
อีกยังไงว่าอีกแล้วนะเรื่องข้ามจาก
ลอยมันมาแล้ว ยิงมัน
ทำแล้วก็มาผม
หายเหรอ นั่นแหละเนี่ย
ไม่ด้วย
เอ้ยลงด้วยวะ
นี่เลย มันกระดูก มันตัวอีกแล้ว มันตัวอีกแล้ว ไม่ ตกใจงู พี่จะมากินกับผีนะ กินกับผีนะโอเคขอบคุณ โอ้ยเจ็บ ยิงมัน เอาตุยไปแล้วเอา ไม่ต้องจะคำตุยไปแล้ว ตอนแต่เนี้มันตุยไปแล้ว ไม่ตอนการคำยิงตุยซะแล้ว ไม่ได้เอ้ยชาบุรี ชาบุรี ตังกับเล่เย่เย่เย่ยูเย่ เย่ยูอายุเย่ อายุเย่ อายุเย่ยู ไว้ ที่ที่คือตรงนี้นะ ที่คือตรงนี้ ที่คือตรงนี้ ผู้ชายอะไรคนนั้น โอ้ยเจ็บ ปะ ปาลังมันดึกซะแล้วชีวิตรอดใน ตอนดึก ชีวิตรอดตอนดึก ชีวิตรอดในตอนดึก
แม่ที่ไหนกันอ่ะ
อ๋อแมท
ไม่เหรอ
แมทนั่นน่ะไม่รู้จักแมทแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ แมทแมทไซเลนเฮด
แบบไซเลนเฮดเราไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว มันไม่ทำอะไรเลย
อืม
มันแค่อีบก้นแล้วก็ปล่อยไปเลย
อ๋อ มันแค่ยิบคนแล้วมันก็ปล่อยไปเลย
เอ๊ะ ไม่ทำอะไรเลยสักนิดนึง ไม่ ซื้อแล้วตรงนี้ซื้อแล้ววะ โอ้ยเฮ้ย ปัง ยิงไปเลยยิงไปเลย เพื่อนยิงอุ้ยมันเก่าตูดอะเมื่อกี้แม่เมื่อกี้มันเก่าตูด ว้า มัน โอ๊ยโอ๊ย ทำไมโดนเงียบเนี่ย มันไม่แกเล่นกับน้อง ไปไป กูมันเดิมเนี่ย เดิม เพื่อนเพื่อน ไว้ยี่ แค่ เก้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ฮะ เรียน
โอ้ย ไปตรงนั้นไปตรงนั้นไป ไปตรงนั้นไปตรงนั้น โอ๊ย แล้วว่า ไม่รีบหรอกเพื่อน แต่ชาบุดีเลยอะ แต่ชาอีกแล้ว เปิดตู้ไปแล้ว ก็นี่แหละไปแล้ว โอ้ยมันหัวมุน ชาบุดี โอ้ย จะไปไปล้างนั้นไปบ้านล้างนั้นไปบ้านล้างนั้น มันจะไปในซิปเราไปเจอไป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  ไป
อาจจะโดน
แล้วมันแหลกกระโดด
อ้าวติด
มันติดเลยเพื่อน รุ่นเนี่ย
ไม่ได้ห้าร้อยแล้ว
โอ้ยเพื่อนทำไร ไปไม่ได้เลย รีบเร็วนะ
ตาย
ต้องเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะอืม แบบสุดยอดมาก
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตกใจ
กินแป้ง กินข้าวด้วย
เพื่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเราไปฮะโอ้ย แล้วก็เพื่อนแล้วนะ แล้วก็เพื่อนแล้ว เนี่ย วิบ วิบวิ ยิงไปเลยยิงเลยยิงเลย เพื่อนเอง ไม่ทำกูเลยไม่พอ โอ้ยกิน โอ้ยพี่ นั่งอยู่นี่เลย ไปเลย ไปเลย ไปรัด ตามมา โอ้ย อุ้ย ห้องมันบุรีไม่ไป พี่อยู่ตรงไหนอ่ะจำที่ไม่ได้แล้ว โอ้ยชาบุรี พี่ไม่ต้องไปหรอก ไป วิ่ง ต้องเดินไป พี่ คือไหน วิ่งไปวิ่ง จะดึกแล้วมันจะดึก อืม เพื่อนทำไมทำแบบนั้นออกไปไม่ได้เลยเห็นไหม พี่ตรงนี้ต้องรอ ไม่ได้โอนะไม่ได้โอ ไว้ ร้อน โอ้ โอ้ยปลาสองอันเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ย ต้องเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะ ใน อี ก็จะขึ้นไปกันนะ อะไร โอเคได้ เอ๊ะจริงแต่ว่านางพอดีเลยเอาชุดว่ายน้ำไปกันนะ
เออ จะไม่ได้ไปที่บ้านกัน
เฮ้ย